ความเดิมตอนที่แล้ว Fuck
Get the watch! I've been robbed! Help! Guard!
Bye bye ครับลุง เดี๋ยวชี้หน้าบอกก่อน มันไม่จบแค่นี้แน่ลุง ผมต้องขโมยสมบัติลุงให้ได้ <laughs> 3 สัปดาห์ต่อมา มีก่อนเราจะเลิกกันไปวันนี้มีเรื่องหนึ่งที่ผมต้องไปเคลียร์ในเกมนี้นะครับผม ลุงคนนั้นอยู่ไหนวะ <laughs> ผมจะต้องไปขโมยกระเป๋าตังค์ลุงให้สำเร็จให้ได้เลย ผมจะไม่ยอมแพ้ลุงคนนั้น ผมต้องเป็น master assassin ที่ขโมยกระเป๋าตังค์ลุงคนนั้นให้ได้ มาละลุง มา มาอีกแล้วเลยลุงเออละลานลองโดให้ได้สิ มา นี่คือครั้งสุดท้าย เย้ Yes เย้ <laughs> กระเป๋าตังค์ลุงเป็นของกูแล้ว
Hazard.